หวัดดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้วันหยุดจ้าพี่น้อง รัฐสิพามาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ จ้า เมนูโปรดอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า เมนูอยู่ทางหน้านี่จ้า อีปูจ้า มื้อนี้รัฐสิพามาอ่อมอีปู อาหารอีสานบ้านๆ จ้า ช่วงนี้อีปูกำลังมีแต่โตมันๆ เด้อจ้า ผู้ใดอยากกินอีปูแซ่บต้องกินหน้านี้จ้าพี่น้อง อยู่นำตลาดบ่จักอึดจ้า เนี่ยเขาเจ้าขาย อันนี้รัฐซื้อมา 50 บาทจ้าพี่น้อง ไข่ทุกโตเลยจ้า วัตถุดิบเฮาก็สิมีอีปูจ้า อีปูรัฐก็สิล้างทำความสะอาดแล้วก็แยกเนื้อแยกไข่มันออกจ้าพี่น้อง นี่จ้า ไข่มัน ไข่อยู่กระดองเฮาก็แกะออกจ้า มาเบิ่งวัตถุดิบเฮาจ้า มีหยังแหน่ มีปูเด้อจ้า บ่อยากฆ่ามันดอกจ้า แต่เพื่อการดำรงชีวิตเนาะ โดนๆ กินเทื่อ ก็เหลือโตนมันอยู่ กินปีละเทื่อจ้า บ่ได้กินดู๋ ผักเฮาเด้อจ้า ผักชีลาว อันนี้ขาดบ่ได้เด้อจ้า ผู้ใดสิเฮ็ดอ่อมอีปู กับต้นหอม แล้วก็มีหอมแดง ผักอีตู่ บักพริกสด แล้วก็บักพริกลูกโดดจ้าพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็มาเริ่มเลยจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกจ้าพี่น้อง เฮาก็สิตำอีปูจ้า เอาเนื้ออีปูมาตำ เนื้อขา ก้าม เอามาตำเบิดเลยจ้า ตำให้แหลกๆ เลยจ้า ตำแล้วก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปจ้า ตำรอบแรกมันสิแหลกบ่เบิดปานใดเด้อจ้า เพราะว่ามันเป็นน้ำ แล้วมันกระเด็นจ้า เฮาบ่เอาแหลกคักปานใดก็ได้ เพราะว่าเฮาสิกรองอีกสองรอบจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วแล้วเฮาก็ตักใส่กระชอนจ้า กระชอนแล้วเราก็เอาหม้อมารองไว้เด้อจ้ะพี่น้อง แบบนี้จ้า หลังจากนั้นเราก็สิเทน้ำใส่ กรองเอาแต่เนื้อมันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ากรองเอาแต่น้ำแบบนี้ล่ะจ้าเราก็ใส่ทัพพีคน ซุมกากที่มันเหลือแม่นบ่จ้าเราก็ไปตำใหม่ เฮ็ดจักสองสามรอบจ้ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวรัดขอกรองกันเด้อจ้า กรองเอาแต่เนื้อจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้กากมันซุ่มบ่แหลกนี่จ้าเราก็สิไปตำอีกรอบจ้า กรองอีกประมาณสองรอบ เดี๋ยวกากมันไปตำกันจ้า เอากากมันมาตำต่อจ้าพี่น้อง แล้วก็กรองเฮ็ดอีกคือเก่าล่ะจ้า อีกจักสองรอบ พอรอบที่สองนี่รัดตำแล้วรัดสิเอาน้ำใส่ในครกเลยเด้อจ้า แล้วก็ค่อยคนเอาเนื้อมันแล้วค่อยไปกรองจ้าพี่น้อง มันค่อยสิได้เนื้อมันเข้มข้นจ้า พอตำรอบสองแล้วมากรอง น่าสิเบิดเนื้อแล้วจ้าพี่น้อง เหลือแต่กากจ้า นี่จ้า มาเบิ่งน้ำมันที่เฮาน้ำปูจ้าบ่แม่นน้ำมัน นี่จ้า ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้าพี่น้อง ต่อไปก็ตำพริกกับหอมแดงคือเก่าล่ะจ้า เมนูอ่อมพริกกับหอมแดง ต่อไปก็ตั้งไฟจ้าพี่น้อง ตามด้วยพริกกับหอมแดงที่เฮาตำจ้า แล้วก็มันอีปูจ้าพี่น้อง ใส่นำกันลงไปเลยจ้า ปรุงรสจ้าพี่น้อง เกลือนิดหน่อยจ้า ชูรสจ้า มักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าล่ะจ้า ชูรส รสดีจ้า มักรสแบบใดก็ปรุงเอาจ้า หวาน เค็ม จาง แล้วแต่มักจ้าพี่น้อง ว่าอาหารอีสานมันบ่ตายตัวจ้า ดัดแปลงเอา บ่แม่นว่าสิมาว่าเฮาใส่ผงชูรสนู่นนี่นั่น แล้วแต่ความมักเนาะจ้าเนาะ ตามด้วยปลาร้าจ้า คนจ้า เดี๋ยวมันสิติดหม้อจ้า เพราะว่ามันมีแต่เนื้อปู หอมห่วยๆ จ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า เนื้อปูเขาสิแตกออกจ้า อยากแซ่บเฮ็ดกินเองเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ถ้าเฮาไปซื้อเขาเจ้าส่วนมาก มันเป็นน้ำโหลงเหลงจ้า หอมอีปูคัก เดี๋ยวมื้อลุนสิเฮ็ดเมนูจี่อีปูจ้าพี่น้อง เป็นเมนูที่มัก พี่น้องบางคนเพิ่นก็ใส่ตะไคร้เด้อจ้า แต่ว่าของรัฐบ่ใส่เด้อจ้า เพราะว่าอีปูมันบ่ได้มีความคาว แล้วแต่คนมักจ้า ไผมักก็ไปเอาตะไคร้มาใส่ได้จ้าพี่น้อง อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของรัฐว่ามันสิมาดับกลิ่นอีปู รัฐเลยบ่ใส่เครื่องหลายจ้า ถ้าอาหารประเภทที่มันมีความคาวหลาย เช่นปลา รัฐค่อยสิใส่ตะไคร้จ้าพี่น้อง ใส่พริกลูกโดดจ้า ผักชีลาว เมนูอ่อมอีปูบอกเลยว่าขาดผักชีลาวบ่ได้ ต้นหอม เหลืองอุยหุยจ้าพี่น้อง มีแต่มันมันทั้งนั้นจ้า ผักสุกแล้วเราก็ซิมรสจ้าพี่น้อง พอดีแล้วจ้า สุดท้ายก็ใส่ใบแมงลัก ผักอีตู่คือเก่าจ้า แกงอ่อมเมนูปิดท้ายต้องเป็นผักอีตู่หรือแมงลักนี่แหละจ้า อาหารอีสาน ปิดไฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปกินข้าวนำกันจ้า มาเด้อจ้า บัดนี้มากินข้าวนำกันจ้า อ่อมปูนาจ้าพี่น้อง หอมๆ แซ่บๆ จ้า นี่จ้า มีแต่เนื้ออีปู กับมันมันจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า อีปูกำลังหลายจ้าพี่น้อง ช่วงนี้มันเต็มท้องจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตร ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินอ่อมปูแซ่บๆ ก่อนจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า